สวัสดีครับลุงบินลุยสวนวันนี้มาแนะนำการ ทำแปลงปลูกต้นหอมนะครับ การทำแปลงปลูกต้นหอมการเตรียมแปลง ขั้นตอนแรกเราก็เอามูลสัตว์มูลไก่มูลวัว เอามาโรยแล้วก็มาสับผสมกัน แล้วก็นำมาตีพรวนดินอย่างนี้นะครับ ตีพรวนดิน แล้วก็รดน้ำให้ชื้น แล้วใช้ฟางกบ แล้วก็ รดน้ำให้ชุ่มอีกทีหนึ่ง นี่เป็นเดือนกุมภาหน้าแล้งลุงบินจะมา สาธิตในการปลูกผักหน้าแล้งให้ ท่านเพื่อนๆเกษตรกรได้ ดูกันนะครับ อันนี้ก็ ป่ากล้วยจะลงไปแล้วประมาณ80ต้น ต่อไปนั่นก็เป็นคอกไก่อันใหม่ จะขยับขยายมาหลังจากที่ได้เกือบ100 กว่าตัวแล้ว แม่แปลง แม่พันธุ์แปลงตัว ครับผม